ไอ้ที่มันเป็นประตูมิติอะเดซโซทวินเต้นมันจะมีแบบมันจะมีเป็นวงวงใช่ไหมเธอเป็นวนอะ เป็นเถาวัลย์อะแล้วมันมีอันนึงมันเป็นประตูมิติอะ
ฮะ What the fuck งั้นเลยเหรอ
เอ้ย เดี๋ยวเราให้ดู เออจริงมันอยู่ในเนี้ยเลย เดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย ประตูมิติอะ
What the hell
เนี่ยประตูมิติอะ
สลิมโบหัวหาย นี่คือครั้งแรกที่เจอเซิร์ฟ lag แบบนี้นะ
เธอเธอเธอ เออ เราโดนไล่
อันนี้เราอัดคลิปไว้ อันนี้ก็ออกไป อันนี้ก็ออกไป
ไปไกลๆจากที่นี่ ชิว
โอ้ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอไปหาสลิมโบ
ๆโอ้ น่ากลัว ดูดิ จะยิงเบอร์
เอ๊ะ
ผมดูพี่